สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่คือกิติชัยรีวิว รีวิวทุกอย่างที่อยู่ในร้านของเรานะครับ วันนี้อยู่กับคนหนึ่งจากแบรนด์ Haier นะครับผมวันนี้จะมาดูสินค้าเป็น
ครับผม
แอล อี ดี รายละเอียดสินค้าเป็นยังไง เชิญรับชมเลยครับ
ครับตัวนี้เป็น หกสิบห้า นิ้วครับ รุ่น หกสิบห้า เค แปดห้า ซีรีส์นะครับ ตรงนี้เป็นระบบ Android ครับ Android สิบเอ็ด ครับ อ่า สั่งงานด้วยเสียงได้เป็นระบบ สี่ เค นะครับ ตัวนี้ครับ สามารถเล่น Netflix อ่า YouTube สามารถดู ทีวีผ่านเน็ตได้เลยนะครับ ตรงนี้เป็นระบบปฏิบัติการแบบ Android สิบเอ็ด ล่าสุดครับ สามารถดูได้ทั้ง อ่า กล่อง ดูกล่องแล้วก็ดู YouTube นะครับ หรือว่าจะเป็นหนวดกุ้งของเราก็ได้นะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ราคาไม่ไม่สนใจราคาแต่สเปคสูงกว่านะครับ
อ่า
ครับ ตรงนี้ สี่ เค ดูภาพจะชัดมากนะครับ นะครับ
นอกจากจะต่ออินเทอร์เน็ตได้แล้วเนี่ยตัวนี้สามารถต่อกล่องเป็นกล่องดาวเทียม
ครับผมสามารถต่อกล่องเป็น พี เอส ไอ หรือว่าเป็นกล่อง เค วาย ได้นะครับ อ่า สามารถต่อเป็นเสาหนวดกุ้งได้นะ เพราะว่ามีระบบดิจิตอลในตัวนะครับ ครับ หรือว่าลูกค้าที่บ้านมีเน็ตอยู่นะครับ สามารถโหลดแอป ทรู ไอ ดี มาได้ สามารถดู สามห้าเจ็ด เก้าสิบเอ็ด Mono Workpoint ได้เลยนะครับ โดยไม่ต้องใช้เสาอากาศก็ได้นะครับ
แอปที่ได้มาจากในเครื่องแล้วเราสามารถโหลดเพิ่มเติมได้
ใช่ครับ เป็นระบบ Android ครับ ตัวนี้รับประกันตัวเครื่อง หนึ่ง ปีนะครับ อ่า หน้าจอ สาม ปี กรณีมีปัญหา service ฟรีถึงบ้านครับ
ลูกค้าสนใจในสินค้าของเรา แล้วก็ไม่สะดวกนำกลับบ้านของเรามีบริการ
บริการส่งฟรีครับ แล้วก็จะมีบริการติดตั้งติดผนังได้ด้วยนะครับ
จะใกล้จะไกลเราก็ไปส่งได้หรือถ้าคุณลูกค้าอยากจะแขวน
ครับผม
อยากจะแขวนผนังรูปแบบใดเราก็มีอุปกรณ์เสริมให้นะครับจะใกล้จะไกลเราก็สามารถไปติดตั้งได้แล้วก็ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งครับเรื่องประกันหลังการขาย
ใช่ครับ ครับประกันหลังการขายครับ ซื้อไปภายใน เจ็ด วันมีปัญหาเปลี่ยนตัวใหม่นะครับ ครับ อ่า อะไร หนึ่ง ปี ฟรีทุกอย่าง หน้าจอ สาม ปีครับ เคลมฟรี ถึงบ้าน ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับ ประกันเคลมครับ ไม่เกิน สาม วัน เจ็ด วัน และไม่รวมนัดขัดเสาร์อาทิตย์นะครับ รวมวันที่แจ้ง ครับผม
ฝากไว้ด้วยนะครับผมจากกิติชัยพาณิชย์น่านนะครับผมไปแล้วครับ
ครับสวัสดีครับ